สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ ยามเช้าแดดอุ่นๆค่ะ เช้านี้ก็ได้โซนนี้ค่ะ <laughs> อีกสองสามวันก็จะทำพิธี <laughs> เผา <laughs> โอ้โห ดูสิคะ อุปกรณ์ มีแต่โคลน ดูรองเท้าสิคะ ขอโทษนะคะ <laughs> หลาน หลานมาชวนไปวัด ก็ไม่ได้ไป เพราะว่า สภาพแบบเนี้ยค่ะ <laughs> หลานไปทำบุญให้แม่เขา หลานสะใภ้บอกว่าเมื่อคืนอัน อันละเมอ เป็นเสียงแม่เอื้อง <laughs> เป็นไงคะเพื่อนๆ ปรากฏว่า เจ้าที่เจ้าทางบ้านนี้ก็ยอมให้น้องสาวเข้า เข้าบ้านใช่ไหมคะ <laughs> เพราะบ้านนี้ก็เหมือนบ้านน้องสาวค่ะ <laughs> ใครๆก็เข้ามาได้ Anyone welcome <laughs> Welcome in <laughs> ก็วันนี้ก็ได้โซนเนี้ยค่ะ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเอาโซนนู้นค่ะ ตรงนี้ค่ะ นิดเดียว เดี๋ยวต้องรดน้ำไว้ก่อน อันนี้ไม่ยากแล้วค่ะ หญ้านี่เอาไม่ยาก ต้องรีบเอาด้วยค่ะ นี่ไม้หกค่ะ อีกหน่อยเขาก็จะเต็มนี่แหละค่ะ ไม้หก พรุ่งนี้ต้องเตรียมถุงขยะมาด้วย <laughs> ค้างอีกนิดหน่อยเอง <laughs> โอ้ ไอตัวมาใหม่เนี่ยมันขี้เรี่ยราด <laughs> ไม่ไปขี้สวนอื่นมันยังไม่รู้จักทาง ยังไม่เข้ากลุ่ม ก็ยังเหลืออีกนิดหน่อยค่ะ ต้องทำให้เสร็จ อุ้ย <laughs> นี่ค่ะ อีกนิดเดียวค่ะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้ว นี่ค่ะ อึ๊บ <laughs> ค้างอีกนิดเดียว โอ้โห ดูสภาพเราสิเพื่อนๆ โคลนขี้เปิด เพราะว่าเราฉีดฉีดน้ำไว้ <laughs> ไม่งั้นก็ถอนไม่ออก <laughs> อึ๊บ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดียามเช้าค่ะ นางเอกของช่อง <laughs> สาวเหลือน้อย <laughs> โอเคนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สำหรับเช้านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ